สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วกับช่วงเล่มนี้ดีไหม เจอกันทุกวันศุกร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมากับเรื่อง เกิดใหม่ในร่างบอสกลางเกมชะตาขาด จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
You are not as tough as.
อ่าอันนี้ที่เห็นนี่จะเป็น เล่มที่เปิดพีตอนแรกเป็นเล่มพิเศษที่จะแถมการ์ดสองใบ ให้ดูแวบๆครับผมแฟบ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 หลบ เอ ไอ ช่วงนี้ เอ ไอ ดุครับผมโดน ติดแดงไปหลายคลิปแล้วครับแฟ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 บก็จะแถมการ์ดสองใบ แล้วก็ที่เห็นนี่จะเป็นปกพิเศษ นี่มันจะมีสองปกโอ้โหยโอ้โหย จะเปิดปกใน มันไปเปิดปกในเต็มเต็มดอกครับผม อันตรายมากนี่ ถ้าตามร้านทั่วไปตอนนี้ที่ขายอยู่จะเห็นเป็นปกนี้ อันนี้ก็จะเป็นปกพิเศษ โหเมื่อกี้ ตกใจตกใจเอง เล่มละสองร้อยเพราะเป็นกระดาษกินลีด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองร้อยนี้ คุ้มค่าแก่การซื้อไหม เปิดเปิดมาด้วยหน้าสีครับผม สวยงามขอถอดปกก่อนแล้วกันเดี๋ยวปกยับ อุ้ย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  แม่ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ก็จะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มพนักงานออฟฟิศ ที่โดน ทรัคซังหรือรถบรรทุกในตำนานนะครับชนแล้วไปเกิดต่างโลก ย่อๆก็คือจะไปเกิดในโลก ที่เป็นเหมือนเกมที่ตัวเองเคยเล่น แต่ดันไปเกิดเป็นบอสที่อยู่กลางเกม แล้วเขาก็จะพยายาม เอาตัวรอดไม่ให้ผู้กล้าฆ่าโดยการสร้างบริวารสาวๆขึ้นมาโดยการจุ่มโบะจุ่มโบะนะครับผม แค่เปิดมา ก็จุ่มโบะแล้วแฟบ แฟบแฟบให้ดูแค่นี้พอ นี่จุ่มโบะจุ่มโบะโอ้โห อูดแฟบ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 วิธีเซนเซอร์ครับผม นี่ปุ๊บโอ้โหแฟบแฟบแฟบเซนเซอร์อีกแล้วนี่เซนเซอร์แทบทุกหน้าเลยเนี่ย โอ้โหเซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ จับไปจับไปนี่ ก็จะสร้างบริวารขึ้นมาอันนี้เป็นนางเอกคนแรกของเรา ไม่มีเซนครับผมต้นฉบับมาไงมาอย่างนั้น บอกเลยสองร้อยนี้แค่ นี่แค่ไม่กี่หน้าเนี่ยโคตรคุ้มแล้วเนี่ย นี่อันนี้เป็นเกมที่ พระเอกจำได้ว่า เคยเล่นมาแล้วเป็นเหมือนสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นมาใหม่ที่หลังจากโดนรถบรรทุกชน ก็มาจากเกมนี้ นี่ปื๊บฟืบก็จะเป็นเรื่องราว เนื้อเรื่องไปหาซื้อครับบอกเลยว่าสองร้อยคุ้มคุ้ม บางร้านนี่มีส่วนลดไม่ถึงสองร้อยด้วยนะ แต่เล่มเล่มพิเศษเนี่ยหาซื้อใน Shopee ได้แต่ราคามันน่าจะแรงแล้วตอนเนี้ย ก็ซื้อเล่มธรรมดาไปก็ได้ นี่อันนี้ก็ จำได้ว่าจะเห็น นี่มีสามเมตรมาฆ่า อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านนะเอามารีวิวให้ดูพร้อมกันแต่ว่าพอรู้เรื่องคร่าวๆแล้ว ฟืบ นี่นี่พระเอกจะเริ่มวางแผนสมโบสมโบน้องเมดแฟบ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 พอ ใครอยากดูกด stop ดูเองนะครับผม แฟบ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 โอ้โหคลิปนี้แฟบทั้งคลิปครับผมแฟบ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  นี่ เอาแล้วมาถึงเจอกันแล้วครับผมพระเอกเตรียมตัวจะเปลี่ยนจากศัตรูให้กลายเป็นลูกน้องครับผมด้วยการจุมโบะจุมโบะ แฟบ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 มีทั้งสาย ปกติและสายโลลิแฟบแฟบโอ้โหเปลี่ยนหน้าไหนก็แฟบ คลิปโอ้โหแฟบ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  เรียบร้อย กูไอ้เหี้ยเล่มนี้แม่งแฟบทั้งคลิปคลิปหายแฟบแฟบแฟบ โอ้ทุกคนบอกเลยไปซื้อซารีไปซื้อเลยแฟบแฟบแฟบโอ้โหเปลี่ยนหน้าไม่ได้เลยครับผมตอนนี้ แม่งแฟบทุกหน้า ไปเลยบอกเลยใครพรุ่งนี้หลังเลิกเรียน หรือเลิกทำงานครับผมโอ้โห ใครเจอ รีบไปร้านหนังสือให้ไวแล้วไปซื้อมาแล้วคุณจะได้ของแฟบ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 ไอ้ห่าเอ้ยเปิดหน้าไหนก็เจอแฟบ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 ทุกคนครับผม ไม่อยากรีวิวเยอะช่วงนี้ โอ้โหโอ้โหแฟบแฟบแฟบ บอกเลยโอ้โหรีบเปิดไปไวแล้วกัน ไม่ไหวแล้วแฟบแฟบแล้วครับผมเจ็บคอแล้วแฟบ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  โอ้โหโคตรคุ้มบอกเลยเล่มนี้ จัดหนักทุกหน้า service ทุกตอน แล้วสุดท้ายพอแฟบเสร็จก็มากลายเป็นบริวารของพระเอกครับผม ส่วนเนื้อเรื่องจริงๆจะเป็นยังไงงั้นลองไปอ่านดูครับผมเนื้อเรื่องก็สนุก ภาพสวยมีแฟบทุกโอ้โหบอกเลยว่าเล่มหนึ่งนี่จะแฟบสักกี่หน้า แฟบจนปวดคอแล้วครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวดูอาทิตย์หน้าว่าจะมีเรื่องไหนมาดูแฟบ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  กันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย แฟบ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  หูหูหูดูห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 ูไปดีกว่า